วันนี้แม่มาเที่ยวที่ วัดปู่นิลกาฬค่ะเพื่อนๆ ที่ข้างหลังวัด เทพสถิตก็จะมีโคกหนองนาค่ะ เป็น เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวกันค่ะ เขาก็จะมีบันไดไม้ไผ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆกันค่ะ แม่เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ แล้วให้เพื่อนๆชมค่ะ มีหนองน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันค่ะ ใครมาเที่ยววัดเทพสถิต หลัง วัดนะคะ มีที่เที่ยวด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เรามาเที่ยวไปด้วยกันค่ะ คนก็คงจะไม่รู้ค่ะ เขาก็จะไปไหว้แต่ปู่นิลกาฬอย่างเดียว แต่ว่าทางนี้ก็มีที่เที่ยวเหมือนกันค่ะ เยอะเลยค่ะ ที่เดินเที่ยวมีเยอะเลยค่ะ แต่เราจะเดินไปทางนู้นกันค่ะ เขาจะเป็น เหมือนกับ ที่เที่ยวชมเหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของรัชกาลที่เก้านะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นกันค่ะ กลับขึ้นค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์ที่กำลังสร้างค่ะ สร้างยังไม่เสร็จค่ะ กำลัง สร้างอยู่ค่ะ เจดีย์วัดเทพสถิตนี่แหละค่ะ แม่ไม่กล้าเข้าไปลึกค่ะ มาเดินคนเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไปข้างบนค่ะ ตรงนั้นน่าจะออกไปตรงนู้นได้ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นก่อนค่ะ กำลังสร้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันสัก นิดนึงค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีที่นั่งเล่นด้วยค่ะ โอ้สบายเลยค่ะเพื่อนๆ มีที่นั่งเล่นด้วย เดี๋ยวเราก็จะกลับกันค่ะ เอาวันนี้ก็เดี๋ยวเราเที่ยวชมแค่นี้ก่อนค่ะ จะให้เพื่อนๆดูค่ะ ทางก็จะมีไปถึงกันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับกันทางนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฟังเสียงนกร้องด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ทางนู้นกันสักหน่อยค่ะเพื่อนๆไปดูทางนู้นค่ะ มันเดินได้ถึงกันหมดค่ะ มากับพี่สาว พี่สาวอยู่ทางนู้น <laughs> พี่สาวตามหาแล้ว <laughs> คนไหนที่มาเที่ยววัด ปู่พญานาค นิลการก็แวะมาเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ น่าเที่ยวมากเลยค่ะ อืม ตรงนี้ก็เป็น ที่พัก มีห้องน้ำด้วยค่ะ เราเดินไปดูทางนี้สักหน่อยค่ะ เนี่ยข้างล่างก็เป็นน้ำค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นวัดค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับกันค่ะ เดินออกกัน ศาลาค่ะ ทางนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ ทางนู้นก็เป็นวัดค่ะ นี่ค่ะที่เราเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ เราเข้าทางโน้นค่ะ เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะคือหลังวัด เทพสถิตค่ะ วัดปู่พญานาคนะคะ มีที่เที่ยวด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะ <laughs> เอาพี่สาวเดินมาแล้ว เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของทุกท่าน